กฮะที่ทางกทมเขาปูพรมฉีดวัคซีนเชิงรุกนะครับให้กับพระสัปเหร่อเจ้าหน้าที่ของวัดที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฌาปนกิจมีการตั้งจุดฉีดวัคซีนที่วัดศรีสุดารามวรวิหารนะฮะนำร่องในเขตกรุงธนเหนือกรุงธนใต้วันนี้ก็มีทั้งพระเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยมาฉีดประมาณสัก
ค่ะ
800 ถึง 1,000 คนได้ทางสำนักงานเขตบางกอกน้อยกทมและก็โรงพยาบาลราชพิพัฒน์สำนักการแพทย์ก็มาอำนวยความสะดวกจัดคิวจุดนั่งรอวัดความดันจุดฉีดวัคซีนนะฮะซึ่งจุดที่วัดศรีสุดารามเนี่ยจะฉีดวัคซีนวันนี้วันเดียวครับเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาแล้วก็จะไปฉีดจนถึงบ่าย 2วันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มพระ ที่จุดฉีดสยามพารากอนแล้วก็จุดฉีดวัคซีน SCG บางซื่อผู้ที่ได้รับวัคซีนในวันนี้ก็บอกว่ามั่นใจในการปฏิบัติงานมากขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องพยายามปกป้องตัวเองเท่าที่อุปกรณ์จะมีนะฮะ
ค่ะ
ดีครับ แล้วก็ตื่นเต้นดี เพราะว่าไม่มีแบบนี้ ก็อยากฉีดด้วย เพราะว่ามันสุ่มอันตรายว่าที่วัดก็ พระก็เป็นโควิดอยู่ 3-4 ท่านก่อนหน้านั้นก็เผาโควิดมาหลายศพแล้วครับ ก็ไม่เยอะนะครับ 3-4 ศพครับ
ทางพระท่านเองนะครับพระสิทธิวรกิจโจจากทางวัดอรุณราชวรารามบางกอกใหญ่เนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมาวัดเนี่ยยังไม่ได้พบพระติดโควิดนะแต่ก็มีมาตรการป้องกันทั้งประชาชนที่มาทำบุญเองแล้วก็พระที่ไปรับกิจนิมนต์แทบจะไม่มีแล้วการระบาดก็ต้องงดออกบิณฑบาตแยกฉันอาหารในกุฏิของแต่ละ รูปนะฮะแล้วก็ฉีดวัคซีนในวันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่วัดในกทมส่วนหนึ่งที่มาลงทะเบียนไว้แต่ก็มาฉีดไม่ได้อีกเพราะก็ต้องติดฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตที่มีมาอย่างต่อเนื่องเลยกทมนำร่องฉีดวัคซีนในพื้นที่กลุ่มกรุงธนเหนือกลุ่มธนใต้
ค่ะ
15 เขตรวม 221 วัดนะฮะแล้วหลังจากนี้ก็จะขยายการฉีดให้กับกลุ่มพระสัปเหร่อเจ้าหน้าที่มัคคทายกต่างๆในเขตอื่นๆต่อไปนะครับนอกจากนี้ทางสำนักอนามัยก็มีข้อปฏิบัติในการจัดการศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 สำหรับผู้ที่ต้องปฏิบัติงานเกี่ยวกับฌาปนกิจมีการให้ความรู้คำแนะนำให้ถูกวิธีในการจัดการกับศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ด้วยฮะ
อืมค่ะ